สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปดูกลุ่ม HBSE นะครับอีกหนึ่งม้ามืดที่มีข่าวว่าสนใจซื้อลิเวอร์พูลนะครับรวมไปถึงฟีร์มีโน่นะครับมั่นใจได้สัญญาฉบับใหม่ขณะที่ล็อกวันอุ่นเครื่องที่ดูไบติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อย มีหลากหลายสาขานะครับกรุงเทพ นะแล้วก็ต่างจังหวัดรวม 11 สาขาที่ต่างจังหวัดเนี่ยมีที่ภูเก็ต ชุมพรนะครับแล้วก็ที่นครปฐมสนใจไปกินที่ร้านหรือว่าโทรสั่ง Delivery แอดไลน์ตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ รวมไปถึง Real Fan Travel นะครับใครอยากดูบอลแดงเดือดนะครับ มีโปรใหม่นะครับมาฝากกันด้วยอันนี้จะนอกจากดูแดงเดือดแล้วนะครับมีเชลซีกับดอร์ทมุนด์ด้วยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 177,000 บาทนะครับฟรีวีซ่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะครับสนใจแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ของทาง Real Fan Travel สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับดูบอลกับ Real Fan Travel ครับ อ่ะ ก็ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ ผมขอไปเริ่มต้นกันที่ เรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมอุ่นเครื่องกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว <coughs> ในช่วงเดือนหน้าลิเวอร์พูลจะไปเก็บตัว ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างที่ ทุกคนรู้กันนะฮะ มันเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆเลยฮะในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าดูไบซูเปอร์คัพ นะมี4ทีม ลิเวอร์พูลเอซีมิลาน อาร์เซนอล นะครับแล้วก็ลียง นะ ทั้ง4ทีมเนี่ยจะเตะกันแต่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่เจอกับทางอาร์เซนอลนะ ลิเวอร์พูลจะเจอแค่2ทีมลิเวอร์พูลจะเจอแค่ เอซีมิลานนะครับกับลียงเท่านั้นจะไม่เจออาร์เซนอลอันนี้ย้ำเลยนะฮะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้เตะตั้งแต่วันที่8ถึง16ธันวาคม นะฮะ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลก็แถลงวันเตะครับว่าลิเวอร์พูลเตะกับใครวันไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นในภาพเลยครับวันที่11ลิเวอร์พูลจะเจอกับลียงก่อนแล้วก็วันที่16ลิเวอร์พูลจะเจอกับเอซีมิลาน นะครับ นี่คือรายละเอียดเบื้องต้นทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลระบุไว้นะครับว่าลิเวอร์พูลจะใช้เวลาทั้งหมดทั้งสิ้น12วัน ในประเทศUAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นั่นแปลว่าถ้าเราอุ่นเครื่องวันสุดท้ายวันที่16เป็นไปได้ว่าลบ12เอา16ไปลบ12ก็คือเราน่าจะไปรวมตัวกันที่ดูไบตั้งแคมป์กันเนี่ยตั้งแต่วันที่3วันที่4แถวๆนี้ นะครับ แล้วก็เตะเนี่ยเตะที่สนามอัลมาคทุมสเตเดียมก็จะเป็นสนามของ คนที่เคยมีข่าวว่าสนใจลิเวอร์พูลด้วยนะ ชื่อสนามมันเป็นชื่อนั้นนะครับ อัลมาคทุมนะฮะอันนี้แบบชื่อเห็นชื่อสนามนี่จำได้เลยนะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ทีนี้ในระบบนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเสมอ เตะกันปุ๊บเสมอในเวลาดวลจุดโทษเลยแล้วก็หาผู้ชนะด้วยเพราะว่าจะมีแต้ม ด้วยไม่รู้มีถ้วยมีอะไรด้วยหรือเปล่าแต่มันก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งด้วยนะฮะ ทีนี้ผมชอบความเห็นนี้มากน่าสนใจน่าสนใจอ่ะแล้วเพื่อนเพื่อนลองคิดตามมีแฟนบอลคนหนึ่งครับชื่อว่าลัสนะครับ เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาบอกว่าน่าสนใจจริงๆในขณะที่อีก3ทีม นะครับ มีสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์คาดหน้าอกเนี่ยเป็น Emirates Airline Emirates Airline เนี่ยก็เป็น airline ใหญ่ที่อยู่ ในดูไบอ่ะ เป็นสายการบินใหญ่ที่อยู่ในดูไบอ่ะ จริงว่ะพอย้อนมาดูตรงนี้เห็นไหมเอซีมิลานก็ Fly Emirates อาร์เซนอลก็ Fly Emirates ลียงก็ Fly Emirates เอ๊ะ มีอะไรกันไหมนะมันมีอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่จิ้นกันแฟนบอลก็จิ้นกันไปนะฮะ โอเคทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของโรเบโต ฟีร์มีโน่กันบ้างนะครับก็มีอัปเดตจากนักข่าว นะครับชื่อดังอย่างฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนะครับคือแน่นอนผมต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าเป็น เกี่ยวกับข่าวนักเตะในเยอรมันเนี่ยโหอันนี้ tier หนึ่งเลยแต่ว่าถ้าเป็น ข่าวนักเตะ จากลีกอื่นๆน่ะผมว่าอาจจะต้องฟังแล้วกรองแล้วก็ รอดูใช้คำนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยฟลอเรนซ์ แพทเทนเบิร์กเขาออกมาอัปเดตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของโรเบโต ฟีร์มีโน่เขาอาจจะได้แหล่งข่าวของเขามาแหละนะครับเขาบอกว่าจากที่ผมได้รับการแหล่งข่าวมาแหล่งข่าวบอกว่าการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่เนี่ย กำลังดำเนินไปอยู่ นะที่จะทำให้โรเบโต ฟีร์มีโน่อยู่เกินกว่าปี 2023 ก็คืออาจจะสัญญามากกว่า 1 ปีนะ beyond 2023 อ่ะนะครับ แล้วก็ progressing very well คือตอนนี้กระบวนการกำลังเป็นไปอย่างดีนะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นสุดท้ายที่ว่าจบแล้วจะจบแล้วอะไรแบบนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เป็นไปด้วยดีแล้วก็ player clearly image to explain ก็คืออารมณ์ประมาณว่า ตัวของนักเตะ สามารถแบบ จินตนาการหรือมั่นใจได้เลยว่าตัวเองอ่ะ จะได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอ่ะคือนักเตะเอาง่ายๆเหมือนนักเตะมั่นใจตัวฟีร์มีโน่มั่นใจว่าน่าจะตกลงกันได้ในท้ายที่สุดแล้วก็จะได้อยู่ลิเวอร์พูลต่อตามที่ตัวเขาหวังนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคล็อป กับ ตัวของฟีร์มีโน่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์ perfect นะครับ นะก็ประมาณนั้นแหละฮะ เรียกได้ว่า มันก็ค่อนข้างเป็นทิศทางที่ค่อนข้างต่อเนื่องกันจากสายข่าวลิเวอร์พูลก็บอกว่าพูดคุยกันด้วยดีเริ่มพูดคุยแล้ว โรมาโน่ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้นะกำลังพูดคุยกันอยู่มาแพทเทนเบิร์กก็ย้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะครับสำหรับแฟนที่ชื่นชอบโรเบโต ฟีร์มีโน่เนี่ยมีโอกาสครับที่ฟีร์มีโน่จะต่อสัญญาสูงครับได้ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของเจมี่คาราเกอร์กันบ้างออกมาแสดงความเห็นถึงลิเวอร์พูลว่า ในตลาดมกรารวมไปถึงซัมเมอร์แล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องทุ่มถึง200ล้าน up to นะฮะ ในการที่จะมา rebuild มิดฟิลด์ใหม่ นะคาราเกอร์ก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า ปีนี้ลิเวอร์พูล หลายๆนัด กองกลางพละกำลังตก ไม่สามารถเล่น pressing หรือเล่นอะไรได้อย่างที่เคยทำได้จนคู่แข่ง เขามีพลังงานมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาสู้กับลิเวอร์พูลได้และทำให้ลิเวอร์พูลเจอปัญหาอย่างเช่นเกมเจออาร์เซนอลครึ่งหลังโอ้โหกองกลางลิเวอร์พูลพลังหมดสู้อาร์เซนอลไม่ได้ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการถ่ายเลือดแล้วก็ซื้อในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาเพิ่มและอาจจะต้องลงทุนถึง200ล้านเพราะว่าคาราเกอร์บอกว่าแค่เบลลิงแฮมคนเดียวเนี่ยมันก็แพงแล้วแต่ว่าซื้อแค่เบลลิงแฮม คนเดียวไม่พออาจจะต้องซื้อมากกว่า1นะครับซึ่งอันนี้ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยแต่เขาก็บอกว่าเบลลิงแฮมเนี่ยแม้ว่าจะดูแพงนะ100ล้านแต่ว่า ถ้าเล่นไปสัก2ปีอาจจะคุ้มเพราะว่าอายุเขายังน้อย19ปีแล้วก็ เป็นแบบ potential สูงมากแบบสามารถพัฒนาเป็นระดับโลกได้แบบ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็คืนทุนคล้ายๆกับที่ซื้อฟานไดอาริซงเบเกอร์อันนี้ต้องลงทุนต้องเอานะฮะคาราเกอร์ก็ชี้แบบนี้นะครับ ส่วนข่าวนี้ที่ว่า ฟาบินโญ่นะครับได้รับความสนใจนะครับจาก บาร์เซโลนาจากแอตเลติโกมาดริดเนี่ยอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาครับโป้งขึ้นมาจากในโลกออนไลน์ผมย้ำนะครับว่าผมไปพยายามไปเช็คจากสื่อหลักๆหรือว่าสื่อตามเว็บไซต์สเปนหรืออะไรไหมยังไม่เจอฮะ เจอแต่เนี่ย anything Liverpool อะไรก็ไม่รู้เพจอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ประมาณ 2-3 เพจใน Twitter ที่ เอาแหล่งข่าวมาแบบแค่บอกว่า transfer rumor แต่ไม่บอกว่า มาจากที่ไหนเหมือนกับรายงานด้วยตัวเองด้วยซ้ำ ลือขึ้นมาด้วยตัวเองด้วยซ้ำว่าบาร์ซ่าแอตมาดริดอยากได้และลิเวอร์พูลต้องการขั้นต่ำ50ล้าน ผมอยากย้ำเพื่อนๆว่าข่าวนี้อยากให้กรองไว้เยอะๆเลยแล้วก็ไม่อยากให้ไปจริงจังเลยนะข่าวนี้เพราะว่า มันไม่มีแหล่งที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่1พาดหัวใหญ่ในวันนี้นะครับหนึ่งเรื่องที่ผมพาดหัวใหญ่ไว้นั่นก็คือ ม้ามืดอีกหนึ่ง กลุ่มที่ สนใจลิเวอร์พูลนะครับโดยเป็นการรายงานนะครับจากนักข่าว ในสื่อ ฝั่งสหรัฐอเมริกาคือถ้ามันมาจากสื่อฝั่งสหรัฐอเมริกาเราก็คงต้องฟังนะครับเพราะว่า FSG ก็อยู่สหรัฐอเมริกาแถมผู้ซื้ออันนี้ก็เป็นมาจากสหรัฐ เช่นกัน โดยนักข่าวคนนี้ที่รายงานนะครับชื่อว่าเบนเจคอบนะครับก็เป็นนักข่าวที่ช่วงหลังเริ่มสร้างชื่อขึ้นมานะครับอยู่กับ CBS Sport ก็เป็นสื่อดัง ใน สหรัฐอเมริกาเหมือนกันเขาบอกว่ากลุ่มนี้ฮะที่มีชื่อย่อว่า HBSE HBSE เนี่ยย่อมาจาก Harris Bitzer Sport Entertainment Harris ก็คือคนหนึ่ง Bitzer ก็คนหนึ่งอารมณ์แบบสองคนรวมทุนกันซื้อใน แบบเป็นเพื่อนกันอ่ะSport and Entertainment Harris Bitzer Sport and Entertainment กลุ่มเนี้ย สนใจนะครับที่จะมาซื้อลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยที่จะไปซื้อเชลซีเมื่อปีที่แล้ว นะแต่ว่าพลาดไม่ได้เชลซีแต่ว่าเขาก็ เบนเจคอบบอกว่ายังคงสนใจอยู่นะยังคงสนใจที่จะซื้อแบบ แบรนด์กีฬาที่เป็นระดับโลกอยู่อยากได้นะถ้าลิเวอร์พูลพร้อมขายเขาทีมเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น บอกว่า Genius Suitor เลยนะแบบ เป็นกลุ่มที่ให้ความสนใจลิเวอร์พูลแบบจริงๆเลย นะฮะ <coughs> ทีนี้เนี่ย ถามเราต้องมาดูกันหน่อยครับว่ากลุ่มนี้เป็นยังไงทำความรู้จักสั้นๆแล้วกันผมจะไม่ได้พูดอะไรยาวมาก เท่าที่ผมเปิดอ่านดูประวัติในวิกิพีเดีย นะครับก็ครอบครองสโมสร หรือว่าทีมกีฬาหลายอันอย่างเช่น นะครับฟิลาเดลเฟีย 76er นะครับก็คือทีมบาสเกตบอล ใน NBA เจ้าหนึ่ง แล้วก็ ครอบครองทีมฮอกกี้ด้วยนะครับฮอกกี้เนชั่นลีกนะครับนั่นก็คือนิวเจอร์ซีย์ นะครับเดวิลส์ นะก็เป็น2ทีมกีฬาหลักๆอันนี้แล้วก็เจ้าของเนี่ยจริงๆมีหุ้นส่วนไอตัวของแฮร์ริสหรือบิสเซอร์สักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นบิสเซอร์นะเนี่ยผมเปิดเข้าไปดูประวัติ มีหุ้นเล็กๆอยู่กับสโมสรคริสตัลพาเลซด้วย นะเรียกได้ว่า2คนนี้ <coughs> เป็นกลุ่มทุนจากอเมริกันครับที่ให้ความสนใจลิเวอร์พูลฮะจริงไม่จริงตอนนี้คงต้องรอดูว่าเบนเจคอบจะสิ่งที่เขารายงานจะเป็นเรื่องจริงเท็จแค่ไหน ให้รอติดตามดูแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง แหล่งข่าวที่บอกมาแล้วกันว่ากลุ่มทุนนี้ก็อยู่หนึ่งในเครือข่ายที่ให้ความสนใจแล้วก็ ทางเบนเจคอบเนี่ยก็บอกว่า ถ้าฝั่งดูไบอะไรก็ตามเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะมีการฝั่งดูไบที่จะมาร่วมซื้อทีมลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีดังนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างตรงกับที่เดวิดออนสตีนรายงานนะครับ ในส่วนของที่ว่าฝั่งดูไบไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ยังมีข่าวอื่นๆที่นำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Super Flash Deal คุ้ม3ต่อออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งในปีหน้ารับดอกเบี้ยสุดพิเศษรับบัตรฟรีเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดกว่า 10,000 บาท แคมเปญนี้ถึงวันที่31ธันวาคมเท่านั้นสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับ โอเคฮะมาดูกันที่ฟาบิโอ คาวาโยกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ย ปฏิเสธนะครับในการไปเล่นให้กับทีมชาติ โปรตุเกสชุด U21 คือเคยไปเล่นมาทีหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้ปฏิเสธไม่ไปแล้ว เขาก็คาดกันนะครับว่าคาวาโยเนี่ยน่าจะ อยากมาเล่นทางฝั่งอังกฤษมากกว่าคือเขาเล่นทางฝั่งอังกฤษมาก่อนด้วยนะ U18 อะไรพวกนี้เล่นมาก่อนแล้ว U21 ลองไปเล่นกับโปรตุเกสคือเขาเล่นได้2ชาติเพราะเขาเป็นคนโปรตุเกสด้วย และเขาก็อยู่ในอังกฤษมาตั้งแต่เด็กด้วยมันก็เลยเล่นได้2ชาติเขาเชื่อกันว่าคาร์วาโยน่าจะเอ็นเอียงไปทางอยากเล่นให้กับทางฝั่งอังกฤษมากกว่าก็เลยเดี๋ยวรออังกฤษ U21 เรียกแล้วก็น่าจะไปกับทางอังกฤษ U21 เชิงนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพสีสันนะครับก็คือ ในแคมป์ทีมชาติจูดเบลลิงแฮมนั่งใกล้ๆกับเทรนต์อาร์โนลด์ก็เลยเกิดการจิ้นอีกแล้วครับว่า นี่ฮะ เอเจนต์เทรนต์อันแน่มาอีกแล้วครับ เอเจนต์เฮนโดไม่พอต้องมีเอเจนต์เทรนต์มัน ร่วมด้วยช่วยกันในการแบบกล่อมจูดเบลลิงแฮม มาดูโกนาเต้กันบ้างในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับช็อตนี้เป็นการแบบซ้อมตัวต่อตัว ระหว่าง ดวลตัวต่อตัวนะครับระหว่างอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกับอุสมานเดมเบเล่นะดูเอาอยู่หมัดนะฮะโกนาเต้ลูกนี้ ใช้ชั้นเชิงแล้วก็ นี่ครับ ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งก็สามารถหยุดอุสมานเดมเบเล่ในช็อตนี้ได้นะครับ เท่เลยนะฮะ ขณะที่น้องชายนะฮะของเบรนโดกนะครับก็ชูเสื้อเบรนโดกนะครับหลังจากได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับลิเวอร์พูล นะ pro contract นะครับก็บอกว่าภูมิใจที่ได้ชูเสื้อของพี่เขา ในขณะที่ มันมีคลิปนี้ฮะ นี่คือเพลงของโจเอลมาติปเพลงใหม่นะฮะก็มีศิลปินท่านนี้เขาเล่นให้ฟัง นะฟานไดก็อยู่ข้างหลังครับ ผมขอเล่นนิดนึงนะนี่ฟานไดพอเล่นเสร็จปุ๊บ นะฟานไดปรบมือดังแล้วโอ้ what a song นะฮะ what a song เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมาก ฟานไดคือฟานไดเนี่ยแกชอบแซวมาติปอยู่แล้วฮะแกชอบ แบบล้อมาติปเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้แกคงชอบจริงๆนะฮะ ทิ้งท้ายที่โชลาปอต้านะครับประธานของบาร์เซโลนาประธานของบาร์ซ่าบอกกับสื่อนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเขาเองก็อยากจะได้หลุยส์ดิอาซนะแต่ว่าไอตอนนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลแบบโอ้โห เดินเครื่องเร็วมากแป๊บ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 โอ้เซ็นดิอาซแล้วนะทั้งที่พวกเขาก็สนใจแต่แบบไม่ทันแล้วแล้วก็ มีอย่างด้วยตอนนั้นบาร์ซ่าเองก็เดินเรื่องมากไม่ได้เพราะว่าบาร์ซ่ามีปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก2อย่างนี้ทำให้ ไม่สามารถที่จะไปร่วมล่าหลุยส์ดิอาซได้ทั้งที่ชอบมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ